สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by นุชภูมิใจนำเสนอนิยายโรมานแนวทะเลทรายเรื่อง เดือนประดับทราย วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สิบเก้า part หนึ่งค่ะ เราเดินทางกันมาไกลแล้วนะคะ นิยายเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตอน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ ข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดครั้งที่แล้วเพิ่งจะซาไป และเหตุการณ์นั้นก็ไม่ได้ทำให้ชีคอมลานเกรงกลัวแต่อย่างใด เขายืนยันที่จะเดินทางไปดูแลงานในโครงการท่าเรือน้ำลึก โดยมีพันไมล์เดินทางติดตามไปด้วย ทั้งที่หลายฝ่ายขอร้องให้เขาสั่งการอยู่ที่บาลัสแทนเพื่อความปลอดภัย อมรานก็ยังคงยืนยันคำเดิม เพียงแต่ว่าสั่งทหารองครักษ์ให้คุมเข้มในเรื่องความปลอดภัยของตนเองและชายา พันไม้รู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับความปลอดภัยของสามี เธอจึงเดินทางไปกราบขอพรองค์เทพีเซลีนาที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ของเฮชามา เพื่อสวดอ้อนวอนขอให้พระนางช่วยคุ้มครองอมรานให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้น หลังจากกราบสักการะองค์เทพีเซลีนาแล้ว พันไม้ได้ออกมาเดินเล่นภายในสวนอันร่มรื่น ซึ่งอยู่ด้านข้างของวิหารดังกล่าว โดยมีองครักษ์เฝ้าติดตามดูแลความปลอดภัยของเธออย่างใกล้ชิด ความเงียบสงบของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทำให้พันไม้สบายใจขึ้นอย่างน่าประหลาด โดยไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนลอบมองเธออยู่ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังขึ้นติดต่อกันหลายนัด เสียงอะไรนะจาบิน รีบไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น พันไม้หันไปเอ่ยถามองครักษ์หนุ่มด้วยความตกใจ จาบินสั่งให้ทหารองครักษ์ดูแลความปลอดภัยของชายาให้ดี ส่วนเขานำกำลังส่วนหนึ่งวิ่งตรงไปยังทิศทางของเสียงที่ได้ยิน เพื่อตรวจดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่จาบินคล้อยหลังไปทำตามคำสั่งของพันไม้ได้ไม่นาน จู่ๆก็มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งแต่งตัวเลียนแบบชุดของทหาร เดินตรงมายังจุดที่พันไม้ยืนอยู่ ชายกลุ่มนั้นได้ปิดบังใบหน้าไว้ภายใต้ผ้าคลุมสีดำ จากนั้นการต่อสู้ระหว่างชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าว กับเหล่าทหารองครักษ์ที่ทำหน้าที่อารักขาดูแลความปลอดภัยชายาของท่านชีคก็เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด พันไม้ก้มลงหยิบอาวุธขององครักษ์ที่เสียชีวิตจากการต่อสู้มาถือไว้ในมือ แต่ยังไม่ทันที่จะได้ใช้อาวุธดังกล่าว เธอก็รู้สึกราวกับว่าโดนเข็มอะไรบางอย่างปักเข้าที่ลำคอของตนเอง โดยไม่รู้ทิศทาง จากนั้นสติก็ดับวูบไป ถึงแม้ว่าฝีมือการต่อสู้ของเหล่าทหารองครักษ์จะได้รับการฝึกปรือมาเป็นอย่างดี แต่ด้วยกำลังคนที่น้อยกว่า บวกกับฝีมือการต่อสู้ของชายฉกรรจ์กลุ่มนั้น ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าฝีมือของพวกเขาเท่าไหร่นัก สุดท้ายเหล่าทหารองครักษ์ก็เป็นฝ่ายปราชัยให้กับชายหนุ่มกลุ่มดังกล่าว พวกเขาถูกสังหารจนหมดสิ้น จากนั้นพวกมันก็เดินกลับมาแบกร่างหมดสติของพันไม้ไว้บนบ่า และจากไปด้วยความรวดเร็ว โดยไม่ลืมที่จะกลบเกลื่อนร่องรอย ไม่นานจาบินก็กลับมา เมื่อเห็นสภาพที่เกิดขึ้น เขารู้ทันทีว่าเสียงเมื่อครู่เป็นกับดัก เขาพลาดอย่างไม่น่าให้อภัย ก่อนจะเดินตรงไปสำรวจศพของเหล่าทหารองครักษ์ที่นอนตายอยู่ที่พื้น ว่ามีผู้ใดรอดชีวิตบ้างหรือไม่ แล้วก็พบว่ามีนายทหารคนหนึ่งรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่น้อย จาบินสอบถามเรื่องราวบางอย่างจากนายทหารผู้นั้น พร้อมกับสั่งให้ทหารอีกสองนายนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล จากนั้นจาบินก็สั่งให้คนที่เหลือติดตามเขาไปเพื่อสืบหาเบาะแสว่าคนร้ายจับตัวชายาของท่านชีไปไว้ที่ไหน และที่สำคัญ ใครกันที่บังอาจกระทำการอุกอาจเช่นนี้ ทหารองครักษ์คนหนึ่งเหลือบไปเห็นสร้อยคอของเจ้านายสาวตกอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น ก็รีบตะโกนบอก เราพบสร้อยคอของท่านชายาตกอยู่ตรงนี้ครับท่านจาบิน องครักษ์หนุ่มรีบเดินตรงไปหยิบขึ้นมาดู เขาจำได้ติดตาว่าสร้อยเส้นนี้เป็นสร้อยที่ท่านชายามักจะชอบสวมติดกายตลอดเวลา เขาจึงสั่งให้ทุกคนเร่งออกสืบหาเบาะแสของคนร้ายที่ลักพาตัวชายาของท่านชีคไป เพราะขืนชักช้าเธออาจจะตกอยู่ในอันตราย หลังจากตรวจสอบจนแน่ชัดแล้วว่าชายาพันไม้ถูกจับตัวไป จาบินจึงได้โทรศัพท์ไปแจ้งให้ท่านชีคทราบเรื่องนี้ทำให้การประชุมเกี่ยวกับโครงการท่าเรือน้ำลึกเป็นอันต้องยุติลงไปโดยปริยาย เดี๋ยวเราจะให้ยะซินนำกำลังบางส่วนไปช่วยออกตามหาพายอีกแรง และจะให้วาคิมไปดูแลทหารที่ได้รับบาดเจ็บ เขาบอกจาบินไปตามสายด้วยน้ำเสียงปกติ ทั้งที่หัวใจร้อนรุ่มกระวนกระวายด้วยความเป็นห่วงพันไม้ เมื่อวางสายจากจาบิน อมรานก็หันไปสั่งการยะซินและวาคิม ทั้งสองรับคำและไปปฏิบัติตามอย่างรู้หน้าที่ ส่วนตัวเขาทรุดลงนั่งกับเก้าอี้ ซบใบหน้าซีดเผือดลงบนฝ่ามือ ในที่สุดสิ่งที่เขากลัวมาตลอดก็เกิดขึ้นจนได้ พันไม้ อย่าเป็นอะไรไปนะ ได้โปรด ผมจะหาทางไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้ ใครก็ตามที่มันกล้าทำแบบนี้ มันต้องตาย ตายสถานเดียวเท่านั้นถึงจะสาสม เขาคำรามลั่น ดวงตาคมวาวโรจน์เต็มไปด้วยเพลิงโทสะ ฝืนกลั้นข่มอารมณ์อย่างอัดอั้น ขณะลุกขึ้นเพื่อจะเดินทางไปพบกับท่านหัวหน้าเผ่าเฮชามา เพื่อขอความช่วยเหลือให้ท่านลุง ส่งกองกำลังออกไปตามหาตัวพันไม้อย่างเร่งด่วน ท่านลุงทราบเรื่องที่พายถูกจับตัวไปหรือยังครับ ด้วยความร้อนใจทำให้อมรานเปิดประตูห้องทำงานของอีกฝ่ายเข้าไป โดยไม่ได้รอคำอนุญาต ก่อนจะเอ่ยถามด้วยความร้อนรน สีหน้าเคร่งเครียด ลุงก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะ ลุงได้สั่งให้ทหารของลุงออกไปช่วยตามหาชายาพันไม้แล้ว อีกไม่นานเราก็น่าจะได้รับรายงานเพิ่มเติม ขอบคุณมากครับท่านลุง อมราน เจ้ารู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนลงมือกระทำการอุกอาจในครั้งนี้ ผมเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนักหรอกครับท่านลุง แต่ก็พอจะเดาได้ไม่ยากว่าเป็นฝีมือใคร เจ้าคงไม่คิดว่าเป็นเขาหรอกนะ แม้ว่าอับบาสจะไม่ได้เอ่ยชื่อของบุคคลดังกล่าว แต่อมรานก็เข้าใจดีว่าท่านลุงหมายถึงใคร ผมคิดว่าไม่ผิดหรอกครับ เพราะมีเพียงท่านอาเท่านั้นที่กล้าลงมือกระทำเช่นนี้ อีกอย่าง ผมกับพายก็ไม่เคยมีศัตรูที่ไหน และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมโดนลอบสังหาร ก่อนหน้านี้ท่านอาได้เคยส่งคนมาลอบฆ่าผม แต่ก็ไม่สำเร็จ ท่านอาอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายไปที่พายเพื่อหวังขู่ผมก็เป็นได้ เจ้าคิดจะทำอย่างไรต่อไป ผมจะกลับบาลัสก่อน แต่จะทิ้งคนของผมบางส่วนไว้ที่นี่ เพื่อติดตามหาเบาะแส ผมมั่นใจว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จะต้องหาทางติดต่อขอเจรจาต่อรองกับผมในเร็วๆนี้แน่ ผมถึงต้องเดินทางกลับไปที่บาลัส ส่วนทางนี้คงต้องฝากท่านลุงช่วยดูแล ไม่ต้องห่วงนะอมราน ลุงจะรับหน้าที่ทางนี้เอง และจะส่งคนออกติดตามหาตัวชายาของหลานจนกว่าจะพบ ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะรีบติดต่อกลับไปทันที เจ้าก็เช่นกันนะ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็ให้แจ้งลุงด้วย ได้ครับท่านลุง ผมขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ อับบาสตบบ่าของอมรานเบาๆ พร้อมกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เจ้าจะออกเดินทางเมื่อไหร่ คงต้องรอให้คนของผมกลับมาก่อนครับ ผมขอลาท่านลุงตรงนี้เลยนะครับ การเดินทางอาจจะฉุกละหุก จนไม่มีเวลามากล่าวลาท่านลุง เรามันคนกันเอง ไม่ต้องมากพิธีหรอก ชีคอมรานสั่งให้จาบินนำทหารส่วนหนึ่งปักหลักอยู่ที่เฮชามา เพื่อออกตามหาเบาะแสต่างๆ รวมถึงคอยรายงานความคืบหน้าให้เขาทราบ ส่วนตัวเขาและคนที่เหลือก็รีบเดินทางกลับบาลัสด้วยเครื่องบินส่วนตัว เพราะเขามั่นใจว่าท่านอาจะต้องหาทางติดต่อเขา เพื่อเจรจาต่อรองภายในเร็ววันนี้แน่นอน นี่ขนาดเขาสั่งคุมเข้ม และยกระดับการรักษาความปลอดภัยแล้ว แต่ก็ยังพลาดจนได้ ชีคหนุ่มคิดว่าตราบใดที่ยังไม่ได้เปิดการเจรจา พันไม้น่าจะยังปลอดภัย แต่ถึงจะรู้อย่างนั้น เขาก็ไม่อาจคลายความวิตกกังวลใจลงได้ ในหัวมีแต่ภาพและรอยยิ้มของพันไม้จนเขาแทบจะคลั่งตายด้วยความเป็นห่วงวันละหลายร้อยรอบ การรอคอยมันเจ็บปวดและทุกข์ทรมานอย่างนี้เอง อมรานเพิ่งเคยจะได้ลิ้มรสชาติเป็นครั้งแรก ทุกอย่างเป็นเพราะเขา เขาทำให้พันไม้ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวกับการแย่งชิงอำนาจในครั้งนี้ ความเห็นแก่ตัวของเขาทำให้ผู้หญิงที่ตัวเองรักต้องตกอยู่ในอันตราย เพราะคิดที่จะจัดการกับท่านอา จึงได้ปล่อยข่าวบางอย่างออกไป เพียงแต่ไม่คิดว่าท่านอาจะตลบหลังด้วยการส่งคนมาจับตัวพันไม้ไปจนได้ ประตูของโกดังร้างที่ใช้เป็นที่กักตัวพันไม้ถูกเปิดออก คนที่ข้าสั่งให้พวกเจ้าไปจับตัวมาตอนนี้อยู่ที่ไหน ผู้มาใหม่เอ่ยถาม อยู่ด้านในครับ ร่างของพันไม้นอนสลบอยู่ไม่ห่าง มือและเท้าของหญิงสาวถูกมัดไว้อย่างแน่นหนา ฮามานเดินเข้าไปสำรวจเชลยสาวที่นอนสลบอยู่ปลายเท้าพร้อมกับยิ้มมุมปาก สายตาของเขาฉายแววเหี้ยมโหด ก่อนจะหันไปสั่งคนของเขาให้ดูแลพันไม้ให้ดีและให้จัดเวรยามเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าให้พันไม้หนีรอดไปได้อย่างเด็ดขาด ลูกน้องรับคำสั่งอย่างแข็งขันก่อนจะเอ่ยถามพวกเราต้องควบคุมตัวท่านชายาไว้นานแค่ไหนครับนายอีกไม่นานนักหรอกเรื่องทุกอย่างมันใกล้จะจบลงแล้วถ้างานของข้าสำเร็จลุล่วงเมื่อไหร่ข้าจะมีรางวัลให้พวกเจ้าอย่างงามรับรองว่าคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน ฮามานเอ่ยพร้อมรอยยิ้มแต่ทว่าแววตาของเขานั้นกลับดูกระด้างดุดัน เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเร็วๆนี้เราจะได้ต้อนรับอาคันตุกะคนสำคัญที่ข้ารอคอย แต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้นพวกเจ้าจะต้องดูแลผู้หญิงคนนี้ไว้ให้ดีอย่าให้หนีรอดไปได้ที่สำคัญเรื่องนี้จะต้องเป็นความลับเข้าใจไหมเข้าใจครับนาย ดีนัสรีบจัดการทุกอย่างตามที่ข้าสั่งฮามานหันไปสั่งนายทหารคนสนิทครับ จากนั้นดีนัสก็ลงมือฉีดตัวยาบางอย่างเข้าเส้นเลือดของพันไม้และได้หันไปสั่งลูกน้องให้คอยฉีดยาเหล่านี้ให้เธอทุกๆสองชั่วโมงแต่ต้องฉีดในปริมาณที่พอเหมาะห้ามฉีดเกินขนาดเด็ดขาดเพราะมันอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้หลังจากนั้นดีนัสก็เดินตามเจ้านายไปเพื่อตรวจดูอุปกรณ์ที่ฮามานสั่งให้นำมาติดตั้งไว้ที่นี่มันเป็นตู้กระจกใสขนาดใหญ่สูงสองเมตรและสายไฟแรงสูงที่ถูกลากสายมาหยุดอยู่ที่บริเวณตู้กระจกใบดังกล่าวดีนัสเจ้าไปดำเนินการตามแผนขั้นต่อไปได้เลยและอย่าลืมสั่งให้คนของเรานำน้ำมาเติมให้เต็มตู้ใบนั้นเมื่อฮามานสั่งจบก็เดินจากไปทันทีหลายวันมาแล้วที่ข่าวของพันไม้เงียบหายอมรานเหมือนคนบ้าเขาติดต่อไปยังสายสืบทุกแห่งแต่ก็ยังไม่ได้รับข่าวคราวของเธอไม่รู้ว่าเธอจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรชีคหนุ่มตัดสินใจส่งคนไปสะกดรอยตามท่านอาและคนสนิทเพราะเขามั่นใจว่าพันไม้ถูกคนของท่านอาจับตัวไปแน่นอนแต่ทุกอย่างก็ยังคงเงียบและไร้วี่แวว ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่จิตใจของอมรานก็ยิ่งร้อนรุ่มเหมือนโดนไฟลุมแม้ว่าเขาจะส่งมือดีไปคอยติดตามดูความเคลื่อนไหวของท่านอาทุกฝีก้าวแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ผ่านไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์สภาพของชีคหนุ่มก็ไม่เหลือเค้าความหล่อเหลาคมสันหนวดเคราลกคลึ้มขึ้นเต็มใบหน้าอมราไม่สนใจที่จะดูแลตัวเองจนองครักษ์คนสนิททนไม่ได้ ท่านชีคกินอะไรหน่อยนะครับวาคิมเอ่ยขึ้นไม่ เขาปฏิเสธดวงตาคมแดงก่ำอย่างคนอดหลับอดนอนมาหลายคืนแต่ท่านชีคไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนะครับ ถ้าเป็นนายจะกินลงไหม อมรานหันไปถามลูกน้องคนสนิท วาคิมได้แต่เงียบ หันไปมองเยซินเหมือนจะขอคำปรึกษา พวกเราระดมกำลังกันอย่างเต็มที่แล้วครับ แต่ดูเหมือนพวกมันจะรู้ตัว เก็บร่องรอยหมดจนพวกเราไม่ได้ข่าวอะไรเลย อีกไม่นานหรอกเยซิน พวกมันต้องเคลื่อนไหวแน่ ดวงตาอมรานลุกวาบเป็นประกาย เปล่งรังสีอำมหิตจนแม้แต่คนสนิททั้งสองยังกลัว ครับ ถ้ามันโผล่มาเมื่อไหร่ก็เข้าแผนของเรา แต่ระหว่างนี้ ท่านชีต้องกินอะไรบ้างนะครับ ผมจะสั่งให้ซันเดย์ยกเข้ามา อมรานส่ายหน้าปฏิเสธ ในช่วงเวลานี้เขากินอะไรไม่ลงจริงๆ ความเป็นห่วงท่วมท้นจนเขาแทบจะหายใจไม่ออก ทุกวินาทีที่ผ่านไป ความปลอดภัยของพันไม้ก็ดูจะน้อยลงทุกที ถ้าพวกนั้นไม่เคลื่อนไหว หรือถ้าสิ่งที่เขาคาดการไว้มันผิดพลาด จะทำอย่างไร ยิ่งนานวันเข้า ความมั่นใจของชีคหนุ่มก็ยิ่งสั่นคลอน แม้จะรู้ว่าท่านอากำลังเล่นสงครามประสาทกับเขา แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของพันไม้ เขาเหมือนจะไม่มีความมั่นใจเลยสักนิด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่เหนือความควบคุมของเขา พวกนายไปพักเถอะ อมรานลุกขึ้น โบกมือไล่คนสนิท ท่านชีก็ควรจะนอนพักบ้างนะครับ วาคิมเอ่ย เพราะเขารู้ว่าตั้งแต่คุณพันไม้ถูกจับตัวไป เจ้านายหนุ่มของเขาก็ไม่ยอมกลับไปพักผ่อนที่ห้องอีก ได้แต่นั่งรอฟังข่าวของภรรยาอยู่ภายในห้องทำงานทุกคืน อย่าบอกให้เรานอนเลยวาคิม เขาหันไปบอกคนสนิท เราไม่อาจจะข่มตาหลับได้ตราบใดที่ยังไม่ได้รับข่าวคราวของพาย ความทรมานจากการอดนอนเพียงน้อยนิด มันทำให้ไฟที่สุมใจเราอยู่บางเบาลง ปล่อยให้เราทำเถอะ วาคิมและยาซินได้แต่หันมามองหน้ากัน พวกเขารับรู้ได้ถึงความรักที่ท่านชีคมีต่อท่านชายาที่ยังไม่รู้ชะตากรรมอยู่ในขณะนี้ สองหนุ่มจึงยอมถอยกลับไปแต่โดยดี อมรานไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ เขาเดินออกไปยืนมองจันทราที่หน้าระเบียงห้อง พร้อมกับวิงวอนต่อองค์เทพีเซลีนา ขอให้พระนางคุ้มครองหญิงสาวอันเป็นที่รักของเขาให้ปลอดภัย ก่อนที่จะเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียตอนใกล้รุ่ง และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ยาซินได้นำจดหมายฉบับหนึ่งที่เสียบติดอยู่ที่หน้ารถประจำตำแหน่งของท่านชีคมามอบให้กับเจ้านายหนุ่ม อมรานหยิบออกมาเปิดดู ถ้าอยากจะให้พันไมล์ปลอดภัย หนึ่งทุ่มคืนนี้ให้นำสร้อยประจำตัวผู้นำเผ่าที่โกดังร้าง สีหน้าอมรานแม้จะดูอิดโรยซีดเซียว แต่ดวงตาที่หม่นหมองมาหลายวันกลับเป็นประกายวาวโลด กรามขบแน่น กระดาษในมือถูกขยำเป็นก้อน ถึงเวลาแล้วยะซิน เขาพูดด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม ครับ อย่าให้พวกมันรอดไปได้แม้แต่คนเดียว คนสนิทพยักหน้า รีบลุยไปเตรียมการตามแผนที่วางเอาไว้ อมรานเปลี่ยนเป้าหมายในการเดินทาง โดยให้มุ่งหน้าตรงไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์ เขาไปที่นั่นเพื่อพบแม่หมอประจำเผ่าเป็นการส่วนตัว ผู้นำบาลัสพูดคุยกับแม่หมออยู่ประมาณยี่สิบนาที ไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่พูดคุยอะไรกัน จากนั้นก็ตรงกลับที่พักโดยไม่พูดไม่จา สายของฮามาได้ไปรายงานเรื่องนี้ให้เขาทราบ ก่อนจะหลบเลี่ยงกลับไปประจำที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ตามเดิม ทันทีที่อมรานกลับมาถึงจัสตินพาเลซเขาก็รีบเดินตรงไปที่ห้อง และต่อโทรศัพท์ถึงหัวหน้าเผ่าเฮชามา เพื่อแจ้งให้อีกฝ่ายทราบถึงการนัดพบในค่ำคืนนี้ จากนั้นก็โทรสั่งให้จาบิน รีบนำกำลังกลับมาที่บาลัสโดยด่วน หลังจากวางสายอมรานหันกลับไปมองยะซินด้วยสีหน้ามองเศร้า นายเองก็คิดว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวใช่ไหมยะซิน ที่ยอมสละแม้แต่ตำแหน่งผู้นำบารัส เพื่อแลกกับความปลอดภัยของผู้หญิงเพียงคนเดียว เพื่อพายแล้ว เรายอมแลกทุกอย่างอย่าว่าแต่สละตำแหน่งเลย แม้แต่ชีวิตของเราก็สามารถสละได้เพื่อนาง แววตาที่มุ่งมั่น รวมถึงคำพูดจริงจังที่หลุดออกมาจากปากของเจ้านายหนุ่มทำให้ยาซินรู้ว่า เจ้านายอันเป็นที่รักของเขา ตัดสินใจแน่นอนแล้วว่า จะยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับความปลอดภัยของชายา ถึงยาซินจะเข้าใจความรู้สึกของผู้เป็นนาย แต่เขาก็อดคิดไม่ได้ว่า สิ่งที่ท่านชีคได้ตัดสินใจทำลงไปนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้อง กระนั้นเขาก็พร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างเจ้านายทั้งสอง และสละได้แม้กระทั่งชีวิตของตนเอง เพื่อปกป้องนายอันเป็นที่รัก ที่ผ่านมาไม่ว่าผู้นำบาลัสจะทำงานหนักและเหนื่อยแค่ไหน แต่สีหน้าและแววตาของท่านชีคก็ไม่เคยหมองเศร้ามากเท่านี้มาก่อน เพียงแค่ท่านชีคได้เห็นรอยยิ้มที่สดใส หรือได้ยินคำพูดที่แสดงถึงความห่วงใยของคุณพันไม้ใบหน้าที่แสดงถึงความเหนื่อยล้า ก็มาลายหายไปจนหมดสิ้น มีแต่รอยยิ้มที่สดใสมาแทนที่ เตรียมคนของเราให้พร้อมนะยะซิน จำไว้ว่าก่อนจะลงมือทำอะไร อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยของพายให้มากที่สุด เข้าใจนะ ครับท่านชีค ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ อี พี หน้า มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพันไม้และชีคอมลานจะช่วยเหลือเธอด้วยวิธีไหน เขาจะเสียสละอะไรเพื่อเธอ ติดตามหาคำตอบเหล่านี้ได้ในคลิปหน้าค่ะ เหมือนเช่นเคยนุชฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องของนุชด้วยนะคะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ